ก็ต้องขอสวัสดีชาว YouTube และชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Killzone Man Hiker Gamer ที วี และเกมที่คุณกำลังชมตอนนี้นะคือ Dayz Mod และแขกรับเชิญวันนี้ก็มีคุณทิว กับคุณ ยู ซี Black เกมหีหมานะ ในยามราตรีที่มีแต่หมาเห่านะ
ครับผมผมจะตายอยู่แล้วผมจะตายอยู่แล้วผมโดนผีตกกระดูกจะหัก
เมื่อกี้ผมก็ถึงบาโลต้านะแต่ว่าของไม่ drop สักทีนะผมก็เลยอะ ออกมาแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะไปหาเต็นท์ตั้งแคมป์กันนะ ตั้งแคมป์กันนอก map เลย
อืม จาก part ที่แล้วไปบาเลต้าโดนฮอไล่ยิงครับ
ไอเชโน จะโกหกผู้เล่นหรือไง เฮ้ยผู้ดู
เฮ้ยกระดูกนี่รักษาตัวเองได้ไหม
กระดูกเหรอ
อ่าผมกระดูกหัก
มอร์ฟินไง
<laughs>
มองเป็น
ได้เก็บมาด้วยเหรอ
กล้องไหนกล้องนี้เหรอ
อ่าผมมาถึงละผมมาถึงชโนละ
ผมถึงตัวซีในอีกหกร้อยเมตร
วิ่งมา ผมอีกแค่
ไหนวะ
สองร้อยกว่าเมตรเอง
ห้า
อุ้ยอือหือ
ผมวิ่งมาเนี่ยผมผมไม่ได้ขี่อะไรมาเลยเลย คือกลัวโดนฮออีกเหมือน part ที่แล้ว
โอ้ย อันไหนวะรักษากระดูกอะ
เอาเร็ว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 
อีกสี่ร้อยเมตร
มอร์ฟิน
ชโนนี่ อ้าว
ใครก็ได้มาช่วยผมหน่อย
อ้าว ไม่รู้ว่าคุณอยู่ไหนเลย
ผมอยู่แถว
อีกสองร้อยเมตรผมถึงแล้ว
อยู่ในป่านะ อยู่ในป่านะ
ไม่ใช่อยู่ในป่าอยู่ในป่าไม่ใช่อยู่ในป่า
เอ้ยมันได้ยินเสียงหอแต่ก็ไม่เห็นนะ
อีกหนึ่งร้อยเมตรผมถึงแล้ว
อีกหกสิบอ่ะ
นี่ไงเห็นพี่แล้วไม่ต้องแล้ว เจอแล้ว
อ้าว
อืม
ควรจะไปซ้อนที่ไหนก่อนดี
แป๊บนึงขอเก็บจักรยานก่อนรอผมแป๊บนึง
ผมอยู่ไหนเนี่ย
เอาเก็บ จักรยาน
พี่อย่าวิ่งบนถนนเดี๋ยวเผื่อซอมบี้มันสปาวพอดีเดี๋ยวชิบหาย
เฮ้ยมาทางไอ้ที่จุดเดิมดิวิ่งมาเรื่อยๆจนมาเจออะไรวะ
ไป
ตึกกับโดมเหมือน
มาตรงจุดซี
โรงงานอะไรสักอย่าง
พวกผมอยู่ตรงจุด ซี
กระดูกหักให้พี่คานไปหรือไง
<laughs>
เอ้ย
ก็คะ ก็ต้องคานอยู่แล้วคุณ
เออ ใครมัน
กิ้งแล้วอะไรอะกิ้งเร็วอะ
ไปดูโรงพยาบาลไปไป
รักษาชีวิตได้ไหม
ไปดูโรงพยาบาลกันไป
ไม่
ทำไมคุณเดินค้างอะ
ใคร
ไม่ไม่
นั่นไง คุณเดินค้างอะ
ผมอยู่นี่ผมอยู่ด้านหลัง
เป็นไรเปล่าวะ
มา
ไป
เจอกันตัวซีเมืองเก่าอะ
เฮ้ยคุณค้างอ่ะเฮ้ย
ตัวซีเมืองเก่าโอ้พันกิโล
ผมไม่ได้ค้าง ผมยังเห็นพี่วิ่ง
แต่
ครับ
ลื่นๆอยู่เลย
ผมเห็น เอ้าเหรอ
โอ้พันกิโล
แต่ผมก็เห็นพี่วิ่งลื่น
แต่ผมเห็นตัวคุณค้าง
เอ้ยเอ้ย
แต่ผมก็เห็นพี่วิ่งลื่นๆนะแล้วผมแล้วพี่ก็วิ่งลื่นๆเหมือนกัน
อ่ะนี่ไง ซื้อซอมบี้ spawn แล้วไปไป
ไปไป
โอ้ย
นี่ทางนี้ฮะข้างทางข้างหมดเลยอ่ะ
เอ้ย
มันเห็นแน่นอน
บวกครับบวก
เฮ้ยขากระดูกหักนี่ขับรถได้ไหมวะ
ได้พี่
ได้
ได้อะ เจอรถด้านหน้าขอให้น้ำมันอย่าหมดแล้วกัน
โหเลือดซอมบี้ตบเลือดไม่ลดเลย เจอลูกธนูอ่ะลูกธนูไม่ธนูไม่เห็นจะมีดอกปะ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 
ได้
มันคาบเอาหรือเปล่า
โอเคเจอซอมบี้ spawn ตัวที่สองแล้วแต่มันอยู่ไกล
เยส น้ำมันไม่หมด แต่เสียดาย โดนถอดล้อไป ถุยจะขับได้ไหมเนี่ย
ไอ้ซอมบี้มาว่ะด้านหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กำตาม อาจจะเป็นกรรม
พี่กด shift เดินกด
กรรมตามสนองผมก็ได้
shift เดินกด shift เดินโอ้ยใครไม่ช็อต หลายรอบอยู่แล้ว
ไม่ใช่ผมนะ
ซอมบี้ตามมาไม่ทัน
ไม่ผมไม่เคยช็อต
ไม่มีคนเข้าห้องมาไปเก็บแล้วไม่ช็อต
กระดึบ กระดึบ
ไปแล้ว
กระดึบ กระดึบ
ไม่ต้องกด shift แล้วพี่วิ่งยาวเลย
กระดึบ เฮ้ย ชีวิตมันยั่งต้องกิ้งไป
วิ่งยาว
เฮ้ยอย่ากดวิ่งนะ
ฉันอยากไปตายสุด
เอาหรอกเดี๋ยวผมมา
ซอมบี้
ฟ้
ขวานบวก
มันวิ่งมาแล้วครับ
าดีจังเลย
เอาไรผมมีบัตรแบ็คอยู่สองสามอันเดี๋ยวเติมเลือดได้ไม่ตายหรอก
ด้าน ด้านหลังอ่ะด้านหลังด้านหลังอ่ะด้านหลังเฮ้ยเข้าเข้าเข้าที่นี่ก่อนไหม
โอ้
ก็เนี่ยจะเข้าอย่างเงี้ย
โรงแรม โรงแรมไหม
เล่นเซิร์ฟอะไรกันอยู่
อ๋อ
เซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟเองด้วยกันนะ
อ่า
เซิร์ฟไข่อะ
ใครเข้ามา
เพื่อนผม
อ๋ออ้อยอ้อย
เพื่อนมึงนี่
ไม่แม่งจะบอกว่าไม่แม่งโคตรกาก
เฮ้ยเอ้ย
อืมจะยิงทำไม
ไม่ใช่ไม่แต่ผมเอ้า
หยุดกันบุ
เชี่ยแล้วไง
ไอ้ โอ้โหมาสารทิศ
ไม่ไม่ได้ยิงนะ
ปืนลั่น
ผมกดปุ่ม Windows นะแล้วผมก็คลิก อืมผมกดปุ่ม Windows ผมออกไปดูว่าใครเข้ามาแล้วผมก็คลิกเข้ามาอีกครั้งก็ยิงแล้ว
ปืนลั่นชิปหาย
เฮ้ ย
บอกแล้วเกมนี้ปืนลั่นได้ผมไม่เชื่อผม กี่ตัวหนึ่งสองสาม
ดูว่า
สามตัว
ขึ้นลิฟต์ได้ไหมเนี่ย
อืม อื
สามตัวนี้ได้อยู่ไม่ไม่เท่าไหร่
ม แล้วผมต้องกิ้งไปอีกกี่ทีถึงจะถึงที่หมายเนี่ยผมก็หิวข้าวอีก
สี่ตัวพี่ หางานให้ผมมากเลย
จะยิงไหมล่ะ
อย่ายิงอย่ายิงยิ่งยิงมันยิ่งมา
เล่นรถอะไร
รอให้มันขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวมันจะได้เดิน
มีขวานด้วยเด็ก อาหารก็เริ่มหิวแล้วต้องหาต้องไปหาซูเปอร์มาร์เก็ตด่วนเลย
โอ้ย เฮ้ยอ้อพยายามวิ่ง
หนึ่งตัวไว้หานู่นหนึ่งตัวไว้
พยายามวิ่งไป เออแล้วก็ลวง
ซอมบี้มีมีมีอาหารมาสักตัวนะ ไม่มีตัวไหนมีอาหารเลย
ผมไม่มีอาหารเลย
โอ้เหลือเลือดเก้าพันเลยผมบวกไม่เก่งเหมือนคนยูซีอ่ะ
ไปไป ไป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 ลงไปที่นี่ดีกว่า
เข้ามาในตึกก่อนเร็ว
โอ้ ทำไมซอมบี้แม่งชอบตามกูมาวะไอ้เลือกกูดอก
จึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ดูแล้ว
โอ้ยคอปเตอร์
จริงอ่ะ
มีอาหารไหมเนี่ย
มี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 อยู่
อืม
แถวผมเนี่ยแหละ โอ้โหกระดูกหัก
แดงแล้วแดงแล้ว
แม่งกระดูกหักไม่พอมีคอปเตอร์มาอีกเอ้ยเฮีย
เลือกเลยเท่าไหร่แล้วผมจะ ใช้ให้
จะทำลำบากกูไปไหน
ไม่เป็นไรผมเติมได้ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ขออาหาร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 
ผมเลือดเลือดผมเหลือสามพัน
อาหารอาหาร
แล้วเดี๋ยวค่อยนั้น ไม่มีอาหารมีแต่น้ำ
อาหารอาหารอาหาร นั่นไงงั้นไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน
แน่ใจว่าจะไปตอนเนี้ย
ไม่รู้ดิ กวดน้ำนี่ว่ะไปเก็บ
อีแก่นเต็มข้างนอกเลยนะพี่ ปาปาปาซุปเปอร์ก็ซุปเปอร์
นำเลย
ไงไงคอปเตอร์ แต่ไม่สนใจผมโชคดีแหละเอาใครมาต่อจารีน่า
ขวามือสองตัว ด้านหน้าอีกสอง
ใครต่อจารีน่าผมเนี่ย แม่ง
ไม่ต้องแล้วมันเห็นแล้ว แต่กดนั่งไว้เพื่อไม่เรียกตัวอื่น
เฮ้ยพวกคุณหารถหรืออะไรสักอย่างได้ไหมมาตรง
ช่างแม่งเลยวิ่ง
มาแถวถนนอะมาตรงที่จุดเคยนัดพบอะที่ว่าตัวโออะไรเนี่ยมาแถวถนนผมจะนอนแถวถนนได้ไหม
วิ่งเลยพี่วิ่งเลยวิ่งเลยไม่ต้องสนใจแม่งแล้ว
แป๊บนึงครับผมผมขอหาเสบียงในเมืองนี้ก่อนแป๊บนึง
ไม่ต้องเลยไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลย
โยโย่
เฮ้ยใครอะ
ไปไหนกันเนี่ย
อ่าไปหาของเฮ้ยมันยิงยิงถือถือ snipe เร็วถือถือปืนเร็ว
ถือถืออยู่เนี่ย แอดมินไม่ใช่เหรอเนี่ย
ตายยัง
แอดมินไม่ใช่เหรอเนี่ย ชื่อ
แอดเหรอ
เอาเฮ้ยนี่แอดมินนี่เฮ้ยแอดมินจริงๆทำไมแอดมินผมเอง
ปืน
จำได้เปล่า
ไม่ใช่แล้ว แล้วปืนไปไหนอะ
ฮะ
แอดมินครับ
ปืนเพื่อนผมมันบอกว่าเอาปืนเก็บใส่ไว้ในกระเป๋าพอได้พอเก็บปุ๊บปืนหายเลย
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ครับปิดช่องเก็บปืนไม่ได้ครับ
ปาปาปาผมจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตปาเร็ว
เออใครก็ได้ครับมาช่วยผมหน่อย
เอ้ยถามดิแอดมินใครขี่ฮอยิงอ่ะ
เออแอดมินครับแอดมินแอดมินเมื่อกี้ใครขี่ฮอไล่ยิงพวกเราอะสามคนโดนกันหมดเลย
อ่า
อ่า
มันเป็นบอทครับ เอไอครับจำจำได้หน่อยนะอย่าไปยิงมัน
บอท หู เอาแทบตายเนี่ยนะแอด
ใช่
แทบตายเลยนะ ไม่ไหวเลย เอ ไอเซิร์ฟนี้
ใช่เอไอ แม่นครับ
เอ ไอ มันโหดอยู่แล้วเกมนี้ โอเค
เออใครก็ได้ครับมาช่วยคน
ไอ้แล้วนะ
แต่ปืนมันแรงครับ
ขาหักคนนี้นะครับผมยังคานอยู่เลย
ถ้ายิงลงได้มัน ทำไม เรื่องไหนอ่ะ
เอ ไอมันโหดเกินไปหรือเปล่า
ชิปหายแล้ว
เฮ้ยมาอีกอะ ชิปละ
วิ่งเลยวิ่งเลย
เลือดกูยังออกเลย
วิ่งเข้าไฟเลยวิ่งเข้าไฟเร็ว
เฮ้ยทางนู้นน่ะผมอยู่แถวนั้นแล้วนะมารับผมหน่อยด
โอ้มันบินไปแล้วมันบินไปแล้วมันไม่เห็น
ิ
เอ ไอ ควาย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอขอ bandage ก่อนรู้สึกว่าเดี๋ยวผมต้องหาอะไรกินแล้ว bandage ด้วยเพราะ
ไปหลังซุปเปอร์มาร์เก็ตอ่ะมีมีมีซุปไปหลังไฟมีซุปเปอร์มาร์เก็ต
เริ่มละ
ลองแป๊บนึงดิเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวผมให้พี่เติมให้เดี๋ยวพี่เติมเลือดให้คนเติมเลือดให้เพื่อนมันจะไวกว่าเติมเองมันจะช้า
เดี๋ยวแป๊บนึงขอขอขอ แป๊บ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 นึงขอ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  bandage ก่อนแป๊บนึงผมต้อง bandage ก่อน
ทำไมอ่ะพี่เลือดไหลเหรอ
แล้วใครแม่ง เออแล้วใครมาถอดกระเป๋าเนี่ย โอ้ย
ไม่ คอปเตอร์นี่ก็ได้
โอ้ในตัวพี่ไม่มีของให้จิกเลยเหรอ
ซูมส่องแม่งเลย ไกลเกิน
อ่ะเปิด เติมให้ผมหน่อย
ใครก็ได้ขับรถมาแถวถนนที่จุดนัด
เติมไงกดเติมไง
ก็เลื่อนลูกกิ้งแล้วก็กด
พบอะมาแถวถนน
give บัตร
อันนี้ไง
อืมผมนี่ไงอยู่บ้านหลบมาอยู่ในบ้านหลังนึง
ยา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  เสร็จยังเอ่ย
อ่ะ ไม่รู้
ยังไม่เห็นเติมเลย
เข้ายัง
มามามาเอามาทิ้งมาทิ้งมาเดี๋ยวผมเติมเองมา ซอมบี้มากันแล้ว
มาตัวกู มาตัวกูมันเติมนานๆวะ
ทิ้งบัตรแบ็กมาทิ้งบัตรแบ็กมาเร็ว
อืมทิ้งละ ขอเข้าไปดูในไฟล์ก่อนแป๊บนึง
พยายามระวังซอมบี้ด้วย
อ่า
อืม
ครับ
เอา
ไม่ไม่มีของดอก
ยายกำลังกลับแล้วเดี๋ยวไปเอาของ
ไอ้เหี้ยกระดูกหายแล้วอะไรวะขับมาเรื่อยๆกระดูกหายเลย
อ่ะรักษาได้ไปแล้วเซนหนึ่ง
เออ
ไปแล้วเพื่อน
อืม
เฮ้ยเก็บบัตรแบ็กไม่ได้ว่ะ
ไป
รับอ่ะ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ไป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 ซุปเปอร์มาร์เก็ตเราหิวแดงแล้วเนี่ย
เราแป๊บนึง
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงฮอวะ
เฮ้ยอย่าเดินออกไปซอมบี้มันอยู่ แป๊บนึงเติมเติมหลายเติมประมาณยี่สิบสามสิบทีอ่ะก่อนจะเสร็จอ่ะ มันเติมอีกเห็นไหมเติมนาน
เติมนานด้วย
เติมเองมันเติมนาน เติมก็สมควรนะเติมเลือดตั้งสี่พันก็น่าจะนานละดูดิกี่รอบแล้วเนี่ยเติม สามรอบมั้งน่าจะเสร็จสามรอบอะ เนี่ยน่าจะรอบสุดท้ายแล้ว เออปะ เอ้ยเติมอะไรอีกเนี่ย
เติมรอไปเลย
คุณ
อืมเสร็จแล้ว
ปะ
ไปซุปเปอร์
ซูเปอร์ซูเปอร์ซอมบี้ป่ะไม่ใช่วอซี
หวังว่าคงไม่โดนหอแล้วยิงนะอ้าว
เนี่ยซูเปอร์
อ่า อยากรู้จริงทำไม คุณไม่ขอดักกันนอฟเอ้ยใครยิงวะ
ไม่ได้ยิงผมถือขวาน ผมไม่ขอผมไม่อยากขอแอดมินเขาแอดมินเขาก็ใจดีอ่ะ
อ่ะถึงซุปเปอร์แล้ว
ที่แท้แอดมินเขาก็เป็น
นี่มีกี่ช่อง
ที่แท้แอดมินก็เป็นพวกชอบยิงซอมบี้เล่นนี่เอง
อืม
แต่ผมว่าเซิร์ฟนี้แอดมินเขาดีนะไม่เหมือนเซิร์ฟ นู้นแอดมินมันแอดมินผมว่าแอดมินเซิร์ฟนู้นเขาก็ไม่ได้ยิงหรอกผมว่า เอ ไอ ยิงมากกว่า
อย่าพูด ไอ้เสือ
อ้าว
จำได้เลยไอ้เสือครับพี่น้อง
ใครวะน่ะ
แอดมินเปล่า
ระฆังแล้ว
อะไรครับยังไม่
แอดมินเขาใส่ชุดเสื้อสีแดงอะ
มันล้น จำได้
ของไม่ drop
เฮ้ย
อาหารไม่มี
อาหารเร็วๆจะหิวแล้วจะตายแล้วนะ
ใครครับเนี่ยมันจองอะไรตูดผมเนี่ย
ไม่มีของ drop เพของ drop ไม่มี ผมไม่มีอาหารผมมีแต่น้ำผมก็ขอกินก่อนเลยกันนะ
เอ่อ
ต้องไปฆ่าสัตว์ฮะ
ตอนแรกกระดูกหักครับ
น้ำมา
ตอนนี้ทำไมหายไม่รู้ แล้วมาทำอะไรครับเนี่ย
ไปไปปั่น จะปั่นจักรยานไปไหนดีอะ ไหนนะ
ผมอยู่ตรงซุปเปอร์ เนี่ยเริ่มมีของ drop แล้ว
มาเหรอ ไหนอาหารไหม
เริ่มมีของ drop แล้ว รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็
อืม
drop
อาหารไหมนะแตก ไปนะ
ทำไมของมันเกมนี้ไม่ไม่ค่อย
อืมดู
drop อ่ะ
กระป๋องเปล่า
ทำไมบางทีเกมนี้ของมันไม่ drop อ่ะ
เหรอ
ไม่รู้
เซิร์ฟนี้ของไม่ค่อย drop เลยเว้ยขออาหารแอดมินมา บอกแอดมินของมันไม่ drop อ่ะพวกผมก็เลยไม่มีอาหารกินกันเนี่ย
เออเมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่าไม่ขอ
อืม ตกใจหมดเลย
ปะ
แล้วเขาส่องดู
โอ้
ลาดราวกัน
ตกตกใจแอดมินครับ
อ่ะ
ของมันไม่ drop อ่ะพวกผมหาอาหารเนี่ยอาหารพวกเรากระพริบหมดแล้วผมขออาหารสักสองกระป๋องแบ่งกันเอา
เอามาจากไหน ให้ปืนคุณเอาดิ
เอาก็ได้ อีกแล้วเหรอ
เอามาตามทางคุย
เออเป็นนะ
อาหาร
ของมันไม่ drop
ที่ว่า
อาหารไม่มีกินนะจะตายกันอยู่แล้วเนี่ย ไม่รอดแล้วแน่
เอาอาหารเต็ม
ไหน อ้าวเฮ้ย
เอาอยู่ดีอาหารเต็มอ่ะ
เยอะ
แอดมินครับใจดีมากเบย
ก็ใช่ไงเมื่อ
เลือด
โอ้โห
กี้ที่ขาหักอยู่ดีอยู่ดีแม่งขาหายเลย
เต็มเลย
กับอาหารเต็มอะไรเต็มหมดเลย
เอ้ยอาหาร
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเราผมให้ผมให้ผมไม่เอา
เก็บเลยคุณถั่วลิสง ถั่วลิสงถั่วลิสงอะไรคุณเก็บหมด
แอดมินครับแอดมินเซิร์ฟนี้ใจดีใจดีได้ออกกล้องแหมพระเอกด้วย
แล้วนะ แอดมิน ขอ
แอดมินเป็นพระเอกเลยออกกล้องเป็นพระเอก
เดี๋ยวเขาเปิดกระเป๋า
โอ้โห
แล้วเขาเปิดกระเป๋าก่อน เก็บ
อ้าวแอดมินไปแล้ว
อืมชอบวิ่งไปวิ่งมา
ผมขอน้ำแต่ผมเก็บน้ำไม่ได้
กินอะไร
โอเคเก็บได้แล้ว
เก็บถั่วดีกว่า อ้าวทำไมเก็บไม่ได้วะ อ่ะขึ้นละ
Painkiller แมว
กระเป๋าจะเต็มแล้วเลยสามช่อง
ของ เซิร์ฟนี้ของไม่ค่อย drop เว้ยเอ้ย ทำไมเซิร์ฟนี้ของไม่ค่อย drop
เต็มแล้วกระเป๋าอ่ะ
อืม
ไปปั่นจักรยานไปต่อดิแล้วเขาเปิดแมปไป
เซิร์ฟนี้ทำไมของมันไม่ drop เท่าไหร่วะ
ไปไหนดี
ผมหายแล้วผมหายแล้ววิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว
เดี๋ยวขอทิ้งแม็ก เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ โอเค
ผมวิ่งได้แล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปอิเล็กโตไหม
เออเนอะอิเล็กโตของ drop ดีนะผมว่า
งั้นไปอิเล็กโตนะเดี๋ยวมาก่อน
mark ก่อน mark ไว้ตรง ตัว O แล้วกัน
ตัวอีอ่ะ อ้าวตัวโอ
เฮ้ยตัว E ก็ได้ตัว
บอกคุณยูซี
E ตัว E
บอกคุณบอกคุณยูซีดิ
ตัว คุณยูซี mark
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
mark อิเล็กโตไว้ตรงหัวตัว E ด้วย
มาเรียบร้อยแล้วไปนะต้องวิ่ง ไม่ได้วิ่งดิ
ต้องปั่น
ต้องไป
อ้าวจักรยานผมไปไหนแล้วล่ะ ผมว่าจักรยานแม่งไป drop อยู่ตรงนู้นเอ้ยจักรยานคันเนี่ยสองคันเลย
ของผม
ไม่
นี่คันนี้ของผม
ปะ สามพันเมตร
ทางไหนปะ เออทางไหนทางนี้อ่ะ
แล้วไม่ได้มาไว้หรอพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย mark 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 อยู่
พี่ทิวไม่ได้มาไว้หรอ
mark อยู่ mark อยู่ เออ ลงมาผมโดนหอไล่ยิงนะ
เอ ไอ แม่งโหด
อืม
ที่กดชิปเนี่ยมันจะได้ปั่นแรงๆหน่อย
ก็ชิปอ่ะ มันเบรกนี่หว่า
นั่นแหละพอมันเบรกแล้วมันจะออกความแรงใหม่
ไม่ขี่ตามทางนะคุณ มีทางไม่ขี่
อย่ากดเลยกดไปมันก็ไม่ค่อยเพิ่มอะไรมาก เหมือนมันเอาไว้ใช้เวลาแบบเวลาปั่นเวลาเราปั่นขึ้นเขาอะนะ ตัวชิปนี่
มั้ง
เฮ้ยเอ้ยเร็วกว่าจริงด้วย เออกดชิปเร็วกว่า
เบรกต้องเลี้ยวทางนี้เปล่าวะ
เลี้ยวทำไมมัน ตกน้ำ
เฮ้ยรถไฟขี่รถไฟไหม
ได้หรือไง
ขี่ได้ไหมรถไฟขี่ได้ไหมอ้าวโดนเตะออกจากเซิร์ฟอ่า
เจอกัน
แต่เป็นกำลังเข้าเซิร์ฟใหม่โดนเตะ
เอ้ยอยู่ดีมาจักรยานผมเป็นสีแดง
เจอกันเมื่อชาติต้องการ
โฮลี่เชิดท่านผู้ชมชิบหายแล้ว เรื่องจักรยานผมอยู่ไหนวะท่านผู้ชม อ้าวบันไลแล้ว
กระตุกมากเลย
เดี๋ยววิ่งหาจักรยานผมก่อน ไปวิ่งติดโอ้เกือบ จักรยานอยู่ไหนวะ
ไม่ได้เข้าเซิร์ฟนานตอนนี้
จักรยานผมหายไปแล้วคุณทิว โอ้ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ
เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่ เกมเข้าใหม่
เราจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ซอมบี้นะท่านผู้ชม เราจะไม่ค่อยต่อสู้ จะได้เป็นผลดีต่อตัวเอง
เฮ้ย เจอจักรยานแล้ว
เพราะถ้าเกิดผมยิงปืนนี่คือ สนั่นแน่ท่านผู้ชม
เก็บปั่นจักรยาน
โอ้ยเกมกระตุก
จักรยานใครไม่รู้กูเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน
อืม เดี๋ยวผมต้องวิ่งกลับไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะท่านผู้ชมเพื่อจะไปเอาจักรยานไอ้คันนู้นที่ผมเห็น
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งครับ โอเคไว้เดี๋ยวถึงอิเล็กโตรเดี๋ยวผมจะค่อยมาถ่ายทีนะครับ
อืม
โอเคตอนนี้ผมจะมาบอกว่าคุณทิวเล่นไม่ได้นะเข้าเซิร์ฟไม่ได้ผมก็จะมา ปั่นจักรยานนะชมวิวผมว่ามันก็ดูแล้วมันก็ไม่น่าเบื่อนะ ปั่นไปชมวิวไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะใส่เพลงแบบ เพลงแบบเพลงโลกเพลงคนโลกสวยไว้นะมันจะได้แบบเพลงออกแนวคนโลกสวยๆหน่อยมันจะได้แบบว่า ไอ้นี่หน่อย ยังไงวะ ขึ้นเพลงหน่อย ถึงแล้วพี่มอไซค์คันเก่าของพวกเรา คนทิว จำได้ว่ามอไซค์คันนั้นที่เราเจอกัน น้ำมันอยากได้มอไซค์เหมือนกันแต่ว่าไม่มีน้ำมัน
เออมันขี่ไม่ได้ พังง่ายมอไซค์ พังโคตรง่าย
โอ้
อืม
วิ่ง
เขาว่าตรวจสอบเซิร์ฟ ตรวจสอบนี่กำลังมาตรวจสอบเซิร์ฟเทอเรียอยู่
ไม่พี่ คลิปที่เราถ่ายเทเลเรียนผมลบไปหมดแล้ว
มาดูเฉย
ขี้เกียจลงนะผมอะ เดี๋ยวผม ขอตัดคลิปก่อนนะผมขอไปกินข้าวก่อน
สร้างดัน ผมมาสร้างที่ลงดันใหม่ สร้างที่ลงดันใหม่เรียบร้อย
เกมขอตัดคิวนั้นไปกินข้าวเจอกันครับ เอากดไม่ติด